มึงรู้ไหมกูเก็บเงินมาตั้ง5 ปีกว่าจะได้รองเท้าคู่นี้
วันนี้บักหำเอเลียนไม่ไปทำงาน ผมก็จะแจ้งมัน หนังสือพิมพ์พร้อม ผมจะไปใส่ด้านหน้าบ้านมัน เคล็ดลับนี้ผมจะเรียกชื่อมันว่าชั่วร้ายอุจจาระหนังสือพิมพ์ ส่วนขี้ที่ว่าผมใส่ช็อกโกแลตลงไปปกคลุมหนังสือพิมพ์ เพื่อให้ไอเอเลียนมันมาเหยียบ จุดไฟเพิ่มความเนียน
ไฟไหม้ มึงอย่าให้กูรู้ว่าใครทำ กูจะฆ่าหันศพแม่งไอ้ห่าลอกเอ้ย เบน มาช่วยกูเอามันออกที ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น
เบน ในนี้มันมีขี้หมาแม่งกูเหยียบเขาเต็มตีนเลยเบน มึงจะขำทำไม รู้ไหมมันเกือบจะเผาบ้านหลังนี้แล้ว แล้วมึงก็ไม่มาช่วยกูอีก ดูสิ ขี้เผาบนกระเบื้องใหม่ของกู มึงดูขี้แล้วกูจะล้างออกยังไงโธ่
มันคือเรื่องตลก
มึงหมายความว่าไง
มันเป็นการแจ้ง
หัวเราะดีนักใช่ไหม มึงมาดูนี่สิ พื้นบ้านมีสกปรกหมดเลยเนี่ย มึงดู แถมยังเต็มไปด้วยขี้หมาอีกแม่งเหม็นชิบหาย
มันเป็นแค่ช็อกโกแลต มันเป็นแค่ช็อกโกแลต
หุบปากไปที่ช็อกโกแลตของมึงนู่น ไม่ตลกเลยนะ มึงคิดดูสิ ถ้ามันไหม้ประตูหน้าบ้านของเรา เราจะทำยังไง กูไม่ชอบที่มึงทำแบบนี้เลย
ก็บอกแล้วเอเลียสว่านั่นมันไม่ใช่อุจจาระ
มันม่วนหลายตี เบน มึงใส่หมากฝรั่งลงไปด้วยเหรอ
ใช่ กูใส่แค่นิดเดียว
มึงออกจากที่นี่ไปเลยเบน แม่งเต็มรองเท้าคู่ใหม่ของกูเลย มึงตลกมากนักหรอ มึงดูรองเท้ากูสิ แม่งเต็มไปด้วยขี้
ตอนนี้มันกำลังจะเลียรองเท้า
มึงเลิกตลกได้ไหม มึงรู้ไหมกูเสียดายรองเท้าคู่ใหม่ที่กูซื้อมา แต่ถ้ามึงทำอีก กูจะโทรบอกอีเปี้ยวมาหักศพแม่ง มึงรู้ไหมกูเก็บเงินมาตั้ง5 ปีกว่าจะได้รองเท้าคู่นี้
คลิปนี้สนับสนุนโดยไอติมอมแล้วดูดเอามาใส่ตูดแล้วก็อม และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะ